ามตัวว่าหันได้สองตัวแล้ว
โอ้ยมันดินแข็ง
ดินแข็ง
นะ
อืม
อืมตัวใหญ่เลยครับทีนี้
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องกะตามปู่เขียนดินเนาะค่ะมี เอฟ ซี รวมบุญกับปู่เนาะค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ เป็นแนวทาง
ตั้ง
ครับผมกราบ
ค่ะ
แม่
นมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการค่
อ่าอ่าจะเล่นจะ
ครับ
ะ
เล่น
ครับผม
เอฟ ซี ฝากอันเฮ็ดหยังกับปู่อันเมมแตกบ่ค่ะ
เออเนี่ยแตกเขาเจ้าสิซ้อม
จ้าเพิ่นเพิ่นให้มอบปัจจัยให้ปู่นั่นไปบำรุงเมมค่ะห้าร้อยบาทเอาโอปอ
ครับผมสาธุครับปู่
อืมเขาซื้อวางได้เด้อผู้
อัน
ถวายมา
เออซื้อหยังน้อบาทนี้อยู่ในโทรศัพท์นี่ละปู่เดี๋ยวหาก่อน
โอ้ชื่ออะไรไม่รู้ครับผม ครับ
สิแผ่เมตตาเขาเจ้าถือตัวส่ง
โอ
จ้า
ทาง้จิตตัว
อ่ะปู่รับ
อืม
ปัจจัยก่อนครับผมนะครับสาธุครับปู่ครับ
เดี๋ยวเด้อลูก เบิ่งซื้อเพิ่นก่อนเพิ่นโทรมาเมื่อเช้า
เขาเจ้าอั่นใส่ซ้ำนี่มันขึ้นจักว่าร้อยเท่าโตตัวนี้
สาธุครับปู่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยเรื่อยๆอยู่เด้เพิ่นว่า
ผู้ทรงผลบุญ ฮะ
อืม
เพิ่นว่าสิอันค่อยเรื่อยๆเพิ่นก็ตามศรัทธาเพิ่นก็บ่มีเงินกันเนาะนี่เด้
อืม เออค่อยเป็นค่อยไปโอ
ซื้อหยังน้อนี่
ครับ
อืมเดี๋ยวได้ค่ะ
เอาชื่อเอาชื่อก็พอ
มันสิ
โยมผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะนางภาวินีค่ะ
คุณ อ่าโอเค
ค่ะนางภาวินีนะ
ครับพี่นี่
ภาวินี
คะ
นางภาวินีถวายปัจจัยสร้าง
นะครับ
ค่ะ
ทางเมรุ
บูรณะเมม
บำรุงเมม
ห้าร้อยบาทบำรุงเมมห้าร้อยบาท
ค่ะพาภารุ
ครับผม
อ่า
ณี
สาธุครับ
ถึงมือปูแล้วเด้อสาธุค่ะ
สาธุ ค่ะเพิ่นนี่เพิ่นมอบให้ปู่เป็นผู้จัดการแล้วแต่ปู่สิไปแนวใดเพิ่นสิมาเรื่อยๆอยู่เพิ่นสิซอยปู่เรื่อยๆอยู่เพิ่นว่า
ครับเดี๋ยวละ ผู้เอิ้นใส่ที่เฮาแผ่เมตตาจิตส่งให้เขาเจ้า
จ้า
ครับ
เป็นในส่งผลบุญให้เขาเจ้าบ่รู้โตดอกยามมาส่งนั่น
จ้า
แต่รู้ตัวก็ว่าเป็นคนแล้วเนาะปู
พี่น้องอันพี่น้องตายไปตกนรกผู้หนึ่งฝันเห็นอยู่ในขุมนรกพุ่นซอยแนวทรมานไรข่อยมาเฮ็ดอยู่สามมื้อข่อยไข่อยู่สามมื้อกันเลย
อืม อันผู้ใดเพิ่นฝันจังใดก็ค่ะ
ฝันว่าตกนรก
ตกนรก
ฝันว่าตกนรก
ผู้ตายตกนรก
อืม
บัดนี้ผู้อัน
ญาติเพิ่นฝันเกี่ยวนี่บ่
ฝันเกี่ยว
โอ้
เลยมาเฮ็ดให้ก็ญาตินำกันนั่นล่ะ
อืม
จ้า
ผู้มาเฮ็ดให้เป็นพระกับไข่นำกันนี่วะเนี่ยอันผู้นั้นพอดีมื้อที่สี่ว่าอันผู้อันฝันนี่ฝันว่าเดินผู้ตกนรกขึ้นมาแต่งตัวจักให้งามบัดนี้
อืม
โอ้ ได้ขึ้นสวรรค์บ่นี่
อื ม
บ่ได้ขึ้นมาเมี่ยงเฮาล่ะ <laughs> บ่ได้ขึ้นสวรรค์
โอ้ บ่ได้ขึ้นสวรรค์ขึ้น้มาเมืองมนุษย์
โอ
ขึ้นมาแต่งตัวงามนี่นำหมู่ตะกี้อยู่ในขุมพุ่นซอยแหน่ซอยแหน่พวกโจงกระเบนแดง
อ
ถือืหอกคุ้มเพิ่นอยู่นั่น
ม
โอ้
อืม
แล้วมาพิจารณาเบิ่งมันว่าสมควรสิไปตกกับใบภูมิ
ครับ
ค่ะ
ซ้ำนี่คิดพ้อตอนทำบุญแน่สิมันจะได้ซอยเจ้าของนำมันน่ะ
อื
ครับผม
ม
ก็จักมาสวดซอย
เพิ่นเสียไปแล้ว แล้วญาติฝันเห็นว่าไปตกนรก
เสียโอ้หลายปีตัว
เพิ่นก็เลยมา
เออ
อั่น แผ่บุญให้จั่งซี้บ่ค่ะ
มาให้ปู่ช่วย
ให้พระแล้วมาเฮ็ดให้
มาให้ปู่
มาให้ปู่ช่วย
อื้อ
ช่วยแผ่บุญ
ให้ให้พ้นออก
ได้สวด
ให้
จาก
ไปแผ่เมตตา
ขุมนรก
ก็
คนมันบ่
ก็ให้ดีขึ้นเนาะเออเรา
มันบ่อันถึงกับนั่นตอนเป็นโยมจังซี่นะเป็นคน
ครับ
จ้ะ
อยู่ซี่บ่ถึงกับอบายภูมินะ
อ
เพิ่นอายุจักืปีล่ะปู่เพิ่นเสียน่ะปู่
ม
โอ้ยจะหลายปีแล้วจักมันจักปีแล้วเราเป็นรุ่นพี่
อื ม
อืม
ภูมิวัดภูมิวา
ครับ
อั่น ผีอยู่วัดบ่มาบอกปู่บ่ค่ะงวดนี้
บ่ฝันโดนมีแต่ผู้อื่นฝัน
ฝันว่ายังไงครับปู่
ฝันที่ผ่านมาก็มีแต่ผู้อื่นฝันก็บ่ได้ซื้อเดะมันสิซื้อได้สองตัวคืองวดผ่านมานั่นสิซื้อแปดสองกับเก้าศูนย์ไปนำแต่แปดสองเก้าศูนย์ว่าซั่น
ค่ะ
โอ
บุญบ่มีคุยกันได้ดีแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้พัน
้
โอ้
เฮ็ดแม่นั่น
ก็เก้าศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์
อืมตรง ตรง ๆ เลยนะครับ
แล้วถามเลาเด้อั่นยายเจ้าตีใส่ตัวใดเจ้าฝันแบบนี้
หกเก้าศูนย์ อืม
แต่ว่าตาวันนั้นให้ผู้พาตีตีใส่แปดสองแล้วตีใส่เก้าศูนย์
เออ
อืม
ไม่แม่ก็ว่ามันเก้าศูนย์แล้วเราว่า
ครับ
ค่ะ
สิลองซื้อแล้วพอดีไปฮอดใกล้มือก็เบ้าเลยเอาแต่แปดสองเก้าศูนย์เบ้า
อื
เก้าศูนย์ตรงๆบ่เอาซ้ำเนาะปู่
ม
แต่ว่าไปอั่นเฮ็ดน้ำมนต์อยู่เรือนงานเขาเจ้าตั้งเช้าตั้งค่ำนั่นล่ะก็ได้บอกเขาเจ้าไปละบ้านนั่นบ้าน
ตัวไหนครับปู่ครับ
บอกเก้าเจ็ดกับมันหนึ่งเจ็ด
งวดนี้ใช่ไหมครับ
ถึงว่าเนี่ยมื้อเช้านี่ละ
ป๊าด
โอ้
เมื่อเช้านี้นะครับผม
ตัว ตัวไหนนะครับเก้าเจ็ด กับ หนึ่งเจ็ด
เก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
บอกแค่นั้นล่ะ มันเป็นขันน้ำมนต์
อืม
ขันน้ำมนต์นะครับผม
ขันน้ำมนต์นะครับ
งานงานหยังปู่
งานนั้นเฮ็ดบุญหาผู้ตาย
อืม บอก บอกตัวใดก่อนค่ะ
คือเปลี่ยนเรือนให้ใหม่อย่างงามสามผู้ตายมันก็
เก้า เก้าเจ็ดบ่ค่ะ ปู่บอกเขา
เก้าเจ็ด
จ้ะกลับ
เก้าเจ็ด
กลับตัวใดค่ะ
กับสิบเจ็ด
อืม
อ๋อ มันตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันนั่นละ
เอาปู่ อันเก้าเจ็ดนี่ เป็นเก้าหนึ่งได้บ่ค่ะ
ได้ตัว
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
เห็นว่าข่อยบอกพวกเจ้าไว้สี่เจ็ดเจ็ดสี่มันยัง
อืม
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ด
อืม
เจ็ดคำหนึ่งมันแทนกันข่อยบ่คิดว่าเด้
โอ
จ้ะ
้
เว้าไปแล้วบ่คิดว่าเด้ว่าเว้ากับพวกเจ้าสี่เจ็ดงวดผ่านมา
อืม
อืม
เป็นหกเจ็ดด้วย
เป็นหกเจ็ดนำบ่ปู่
แล้วสิกลับว่าตัวหน้า
ตัวรองเนาะ
แต่มันปิ่นหัวมัน
หกเจ็ดหกหนึ่งปีนกันอยู่เนี่ยเนาะเลขหกกับเลขเก้า
ครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยปู่บอกว่าวันนี้ ปู่จะเขียนดินให้มันมันหมานใช่ไหมครับ ปู่
ตัวใดปู่ปู่สิเขียนตัวใด
เออตัวใดครับปู่
ปู่สิเขียนตัวใด
โอ้ยก็สิเขียนซุมนี้ล่ะ
ครับให้ปู่หน่อยครับผม
อืม ปู่ว่าเขียนเป็นออก
ตรงนี้เลยครับปู่นี่ นิ่มๆครับ
อืม
อืม
เขียนงามใดออกงามนั่น
เขียนลงดินนี่เขียนเป็นออกเนาะ
อืม
อ่ะ
เขียนทางเลย
ข้างนั้นล่ะปู่
ทางตะวันออกนะครับปู่ แล้วแต่ปู่นะครับ
ปู่กำลังหาทิศเนาะค่ะ กำลังเบิ่งฤกษ์
เอาเอาเอาหมุนในหันรถ
อืม
มันเท่ากับ เป็นเลขสามตัวกัน
ตัวใดค่ะปู่สามตัว
นั่นแหละ เก้าเจ็ดหนึ่งนะ
เก้าเจ็ดหนึ่งโอ้
อืม
ปู่เขียนดินเก้าเจ็ดหนึ่ง
ปู่เขียนลงให้แน่ค่ะบาทนี้เขียนสามตัวเลยค่ะบาทนี้ ปู่สิเขียนสามตัวว่าหันได้สองตัวแล้ว
โอ้ยมันดินแข็ง
ดินแข็ง
นะ
อืม
อืมตัวใหญ่เลยครับทีนี้
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง
เอาไปหมุนเอา
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ปู่เขียนให้เก้าเจ็ดหนึ่ง
เขียนลงดินยามใดออกยามนั้นนะครับผม
งวดงวดถัดมาซื้อสิบห้าไปออกสิบสี่
อืม
โอ้
<laughs> บาทนี้เก้าศูนย์นั่น เขาบอกปู่ก็ว่าเอา
เอาไปซื้อแปดสอง
มีสองอย่างเด้
อืม
ก็คิดด้วยหรอกมึงได้สิ ซื้อตั้งสองเอามามาเอาจะแปดสองกันอย่างเดียวเก้าศูนย์บ่เอา
ครับ
มันเป็นน้ำบนมันเป็นน้ำอีหยังเด้
อืมเก้าเจ็ดหนึ่งนะปู่เนาะ
เออ
อืม
เอาเก้าเจ็ดหนึ่ง
นี่ละอันเอฟซีทำบุญแล้ว
สามตัวเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
ก็สิได้บุญนำปู่แล้วบัดนี้
นี่นะครับปู่เขียนดิน
ได้โชคนำปู่แล้วบัดนี้
เขียนลงดินยามใดออกยามนั้นนะครับผมเอฟซี
ลองมึงได้หาเทียมันแม่น
ก็แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่บอกว่าซื้อให้ซื้อขายให้ก็น่าไปซื้อบ่บอก
เนาะ
เพราะว่ามันอยู่กับบุญเจ้าของนำ
<laughs> มันสิ มันสิบ่มีหน้าดำเลยปู่มันสิบ่ได้กินข้าว
เออ
อืมเดี๋ยวไม่มีข้าวกินเนี่ยปู่
ด้วย
ที่เลขงามเนาะค่ะเนาะ
เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม
เลขงามอยู่เนาะ
เป็นขันน้ำมนต์บ่ค่ะปู่
ขันน้ำมนต์
น้ำมันต์ยัง
ขันน้ำมนต์งานบุญ เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ ปู่ก็เขียนลงดินให้เลยนะฮะ
เน้นตัวใดล่ะปู่บัดนี้
นะ
เน้นตัวใดนี่ เน้นสามตัวบ่หรือสองตัวปู่
ขยายเอาได้นี่ก็คือพวกเจ้าเขียนนี่เด้
ครับอืม
นี่แต่ว่าหลักๆนี่เก้าเจ็ดบ่ปู่
อืม
นี่บ่ นี่เนาะหลักๆเนาะ
เออ
อันนี้เป็นตัวอันแปร
อันจังอันแต่ที่ท่าน ถ้ายามมันปีนก็ เขียนไว้ก็ได้อันเก้า ไอ้ปู่
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวห้าเครื่องนี้ได้ว่า
ค่ะเป็นแนวทางจากปู่เขียนดินเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญ
ตามมากรอบ นั่นแหละแต่ก็ตามแค่นี้ครับ
ร่วม บำรุงบูรณะเมมนะคะเนาะ เด้อค่ะเมมปู่ ค่ะ เอฟ ซี ก็อธิษฐานจิตเอาเด้อบุญกุศลอันใดสร้างก็ให้เกิดแก่พ่อแม่พี่น้องที่เฮ็ดที่สร้างเนาะค่ะให้ มีแต่ความสุขความเจริญอย่าได้มีความทุกข์ความยากเด้อค่ะให้เจริญเจริญไปนาจ้า
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เบิกทรัพย์นาคีก็เป็นแนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะชมเพื่อความบันเทิงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ มักแกงตามเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ